ค่ะวันนี้รับเชิญค่ะ รับเชิญเป็นการถ่ายละครครั้งแรกในชีวิตของปีใหม่ ค่ะสามฉากก็เลยรับค่ะ <laughs> ถ้ายาวๆอาจจะยังไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทอะไรเงี้ยคือเขาก็ยังอ่านไม่ได้ก็ต้องอ่านให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแอฟมีพี่เปิ้ลก็ blocking ทั้ง blocking ทั้ง dialogue แล้วก็แบบคือไหนจะแบบอารมณ์อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ